เขาเขามากี่วันเราไม่รู้นะเขากางเรียบร้อยแล้ว เต็นท์ อ่าถ่ายรูปหน่อย ไป เล่นน้ำ
เออ
มีชุดมาเล่นน้ำไหมล่ะคือเขาไม่ให้เล่นหรอมั้งให้เล่นไหม
เล่นเล่นได้
เหรอ
พี่ลุงเอ๋มีกางเกงขาสั้นด้วย เรียบร้อย
ห่วงยางไม่ต้องใช้มั้ง
ไม่ต้องมีแล้วพกมาแล้ว
<laughs> ไป
อ้าว บรรยากาศยามยามเย็นนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติ น้ำพองนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าลานนับดาวนะครับเป็นจุดกลางเต็นท์ของอุทยาน คืนนี้ลุงเอก็จะมานอนที่นี่กันนะครับ เราได้จองเต็นท์ไว้นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เดี๋ยวเย็นๆเราก็จะทำอะไรกินกันอ๋อขอโทษครับจะหาอะไรกินกัน เพราะเราไม่ได้มีเครื่องมือมานะครับ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ของเรานะครับนี่ เป็นเต็นท์ของทางอุทยานนะครับ นะครับเราก็เช่าเต็นท์นะครับ แล้วก็นี่ครับบักอึดของเรานะครับ นี่ที่พาเรามาครับ ทดสอบออกทัวริงนะครับงวดนี้ ตอนนี้อยู่ที่อุทยาน น้ำพองนะครับจังหวัดขอนแก่น ก็มาทดสอบ เจ้าเวฟร้อยยี่สิบห้าไอนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ขึ้นเขาลงห้วยนะครับลุยมาเมื่อเมื่อเช้าก็ตียาวมาจาก อุดรเลยนะครับ แต่เช้าเลย แล้วก็เที่ยวทั้งวันเลย คืนนี้เราก็มาพักกันที่ อุทยานแห่งชาติน้ำพองครับ ลานนับดาว ตอนนี้ป้าปุ้ยก็นั่ง นี่ครับ ได้ซื้อ ซื้อสตรอเบอรี่มาจากอะไรนะภูก้อนป่ะ มาจากภูก้อนนะครับนี่นี่ นี่
กี่ลูกวะเนี่ย
สตรอเบอรี่
สิบลูก
หืม
เดี๋ยวแบ่งให้ลูกหนึ่ง
นี่ครับ เดี๋ยว บรรยากาศยามเย็นก็เดี๋ยวหาอะไรกินกัน ตอนนี้เป็นเป็นหันหน้าออกทางทิศตะวันตกพอดีเลยแดดร้อน แดดร้อนมาก เดี๋ยวแดดร่มๆแล้ว ค่อยลงอาบน้ำเล่นน้ำกัน อ่ะโอเคเดี๋ยวลุงเอพักผ่อนก่อนครับ